เครือข่ายชาวนาไทยเดินทางไปพบรักษาการนายกรัฐมนตรีที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเพื่อเรียกร้องการจ่ายเงินจำนำข้าวให้ได้ทั้งหมดภายใน 7 วัน ผู้เสียหายร้องตรวจสอบบริษัทไฮบริดบิสเนสจำกัดหลังชักชวนให้ผลิตซีดีเพลงเทิดพระเกียรติรวมถึงหลอกสมาชิกระดมทุนไปจัดซื้อทองคำรวมความเสียหายกว่า100 ล้านบาท ติดตามความคืบหน้าปัญหาเกษตรกรในภาคเหนือลงทุนซื้อเมล็ดอินทผลัมอ้างเป็นโครงการในพระราชดำริและจะได้ค่าตอบแทนสูงล่าสุดยังไม่มีความคืบหน้า ช่วงเปิดตากับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพเปิดพื้นที่ให้คนหูหนวกวันนี้เสนอตอนอันตรายบนลานจอดรถ สถานีมีดีมาบอกวันนี้คุณอรนิตเพชรวงศิริจะพาไปเที่ยวชมตลาดน้ำโบราณบางพลีจังหวัดสมุทรปราการที่กลับมาคึกคักมีชีวิตชีวาอีกครั้งจากความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านในพื้นที่และนายกเทศมนตรีตำบลบางพลี สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลในรายการสถานีประชาชนค่ะวันนี้วันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2557 นะคะกับเรื่องราวของคนในสังคมที่เราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะหลากหลายเรื่องราวนะคะที่จะมาติดตามความคืบหน้าแล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนท่านผู้ชมที่มีปัญหาทุกข์ร้อนนะคะก็สามารถแจ้งเข้ามาในรายการของเราได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 027902111 ค่ะ และ 027902630 ถึง 3 นะคะซึ่งหมายเลขเดียวกันนี้ท่านผู้ชมก็ยังสามารถปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายได้ค่ะเนื่องจากสภาทนายความนะคะร่วมมือกับรายการสถานีประชาชนในการส่งทนายความมาประจำอยู่ที่รายการของเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะท่านสามารถโทรศัพท์มาปรึกษาข้อกฎหมายได้ฟรีนะคะหรือว่าจะเดินทางนำเอกสารข้อมูลต่างๆนะคะมาให้ทางทนายความของเราดูก็ได้ค่ะและหนึ่งช่องทางนะคะในการติดต่อสื่อสารกันก็คือผ่านทาง SMS ค่ะที่หมายเลข 4268822 นะคะแจ้งเหตุร้องทุกข์แนะนำติชมรายการร่วมนะคะกับพวกเราได้เพียงครั้งละ 1.50 บาท เท่านั้นค่ะแล้วก็สำหรับในช่วงแรกนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราก็จะไปติดตามกันเรื่องของพี่น้องชาวนาค่ะทางเครือข่ายชาวนานะคะได้เดินทางไปพบรักษาการนายกรัฐมนตรีที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะเพื่อที่จะเรียกร้องเกี่ยวกับเงินในโครงการจำนำข้าวนะคะโดยต้องให้ ทางรักษาการนายกรัฐมนตรีนะคะจัดหามาให้กับพี่น้องชาวนาให้ได้ภายใน 7 วันนะคะโดยทางประธานเครือข่ายชาวนาไทยเห็นว่าเงินที่ทางธนาคารออมสินให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือว่าธกส.กู้นะคะในกรอบวงเงิน 20,000 ล้านบาทอาจจะไม่ครอบคลุมนะคะการจ่ายเงินให้กับชาวนาทั้งหมดไปติดตามรายงานเรื่องนี้กันเลยค่ะ
นายระวีรุ่งเรืองประธานเครือข่ายชาวนาไทยกล่าวว่าการที่ธนาคารออมสินเตรียมเปิดวงเงินเพื่อปล่อยกู้ให้รัฐบาลในโครงการรับจำนำข้าวนั้นในความเป็นจริงรัฐบาลควรรีบหาเงินมาจ่ายแก่ชาวนาตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ตามที่ได้สัญญาไว้ โดยในส่วนของกลุ่มชาวนาที่มารวมตัวกันยืนยันว่าการปล่อยกู้ของธนาคารออมสินไม่มีผลต่อการเคลื่อนไหวใหญ่ในวันนี้ เนื่องจากชาวนาทุกคนได้รับเงินจากโครงการนี้พร้อมกันทั้งหมดแต่เชื่อว่าเงินที่จะให้แก่ชาวนาจะไม่ครอบคลุมให้กับชาวนาทุกคน ส่วนเหตุการณ์ชุลมุนที่กระทรวงพาณิชย์เมื่อวานนี้หลังนายประสิทธิ์บุญเฉยนายกสมาคมชาวนาข้าวไทย พยายามเข้าไปในพื้นที่โดยอ้างว่าจะแถลงข่าวกับสื่อมวลชนซึ่งประธานเครือข่ายชาวนาไทยออกมาระบุว่า นายประสิทธิ์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางเครือข่ายและการเคลื่อนไหวเนื่องจากที่ผ่านมานายประสิทธิ์มีความไม่โปร่งใสเรื่องเงินบริจาค และนับจากนี้การตัดสินใจในเรื่องที่เกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวจะเป็นการตัดสินใจของเครือข่ายไม่เกี่ยวข้องกับสมาคมสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นเนื่องจากนายประสิทธิ์ได้ขึ้นรถกลับไปก่อน ส่วนการเคลื่อนไหวในวันพรุ่งนี้เครือข่ายชาวนาไทยจะเดินทางไปพบนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเมืองทองธานีในเวลา 9 นาฬิกาเพื่อเรียกร้องการจ่ายเงินจำนำข้าวให้ได้ทั้งหมดภายใน 7 วัน เพราะเห็นว่าการประกาศจ่ายเงินชาวนาจำนวน 5,000 ล้านบาทเป็นเพียงส่วนน้อยเมื่อเทียบกับเงินจำนวนที่ค้างทั้งหมด 1.3 แสนล้านบาทโดยยืนยันว่านายกรัฐมนตรีต้องออกมาพูดคุยด้วยตนเองหากไม่สามารถทำตามข้อเสนอได้จะยกระดับการชุมนุมต่อไป ส่วนท่าทีของสมัชชาเกษตรกรรายย่อย 20 จังหวัดภาคอีสานมีมติคัดค้านการที่รัฐบาลกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินเพื่อมาใช้หนี้ชาวนา เนื่องจากเห็นว่ารัฐบาลได้นำเงินกว่า 6 แสนล้านบาทที่จะมาจ่ายให้ชาวนาไปใช้ผิดประเภทจนหมด อีกทั้งยังเป็นข้อผูกพันไปจนถึงรัฐบาลหน้าด้วยโดยขอให้รัฐบาลออกมาชี้แจงจำนวนเงินที่หายไปและรีบหาวิธีอื่นเพื่อนำเงินเหล่านั้นมาจ่ายให้กับชาวนา และหากรัฐบาลยังไม่มีความชัดเจนในการหาเงินมาจ่ายให้กับชาวนาในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้ เครือข่ายชาวนา 20 จังหวัดภาคอีสานจะนัดรวมตัวชุมนุมปิดถนนมิตรภาพบริเวณสามแยกบ้านวัดอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นเส้นทางหลักจากกรุงเทพเชื่อมต่อระหว่างภาคอีสานตอนบนและภาคอีสานตอนล่าง
ท่านผู้ชมคะช่วงนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์นะคะที่หน้าสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะซึ่งผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณวิภูษาสุขมากพร้อมอยู่ที่นั่นค่ะสวัสดีค่ะคุณวิภูษาคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณอนุมาค่ะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่บริเวณหน้าสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมถนนแจ้งวัฒนะค่ะตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะชาวนาก็ได้ย้ายมาจากกระทรวงพาณิชย์มาถึงที่นี่ค่ะตอนแรกนะคะชาวนาก็ให้เวลารักษาการนายกรัฐมนตรีในการที่จะลงมาพูดคุยประมาณ15นาทีค่ะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่มีใครนะคะลงมาพูดคุยค่ะต่อจากนั้นนะคะชาวนาก็เลยขับรถอีแตนนะคะบุกผ่านทางรั้วลวดหนามเข้ามาในสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็พันเอกยุทธพรหมพงศ์นะคะผู้อำนวยการกองปฏิบัติการข่าวสารก็ลงมาเป็นผู้เจรจาค่ะโดยบอกว่าคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนะคะจะเป็นผู้มาเจรจาค่ะแต่ว่าชาวนานะคะก็ยืนยันค่ะว่านายกรักษาการนายกรัฐมนตรีนะคะจะต้องลงมาคุยด้วยตัวเองค่ะ
ค่ะแล้วทางทหารว่ายังไงบ้างคะ
ฮัลโหลอันนี้นะคะขออีกทีค่ะ
ค่ะแล้วทางทหารว่ายังไงบ้างคะ
สถานการณ์ตอนนี้นะคะก็คุณระวีรุ่งเรืองค่ะประธานเครือข่ายชาวนาไทยก็ได้แถลงนะคะว่าจะปักหลักค้างคืนอยู่ที่หน้าสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะ แล้วก็จะรอจนกว่ารักษาการนายกรัฐมนตรีนะคะจะต้องมาเป็นผู้เจรจาเองค่ะส่วนการรักษาความปลอดภัยนะคะด้านในค่ะของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะก็ปิดประตูทางเข้าออกทุกด้านค่ะ
ค่ะและในขณะเดียวกันตอนนี้พี่น้องชาวนานะคะที่อยู่ด้านหน้าสำนักงานปลัดกระทรวงนี่มีมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็มีเต็มทั้งสองฝั่งพื้นที่ค่ะทั้งสองฝั่งหน้าสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเลยค่ะ
ค่ะคาดการณ์คร่าวๆนี้น่าจะถึง500คนได้ไหมคะ
น่าจะถึงค่ะ
ค่ะเอาละค่ะแล้วก็ในส่วนของทางภาครัฐตอนนี้ก็ยังเงียบๆยังไม่มีใครออกมาเลยใช่ไหมคะ
ยังไม่มีค่ะนับตั้งแต่พันเอกยุทธท่านมาเจรจาค่ะตอนนี้ยังไม่มีใครลงมาเจรจาเลยค่ะ
ค่ะเอาละค่ะก็ฝากนะคะทางคุณวิภูษานะคะคืบหน้าอย่างไรแจ้งเข้ามาได้ทันทีเลยนะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะจากผู้สื่อข่าวของเรานะคะเราจะไปที่สายคุณระวีรุ่งเรืองนะคะประธานเครือข่ายชาวนาไทยแล้วก็เป็นประธานศูนย์ข้าวชุมชนภาคตะวันตกเดี๋ยวจะได้พูดคุยกันนะคะรวมถึงมีในส่วนของนายสมชายสิงห์ซอมนะคะนายสมชายสิงห์ซอมนี่เป็นนายกสมาคมเกษตรกรไทยซึ่งขณะนี้นะคะก็รวมกลุ่มพี่น้องชาวนาที่มาจากภาคอีสานอยู่ที่สนามม้านางเลิ้งพร้อมอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณสมชายคะ
สวัสดีครับคุณอนุมาครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่น้องชาวนาจากภาคอีสานตอนนี้เตรียมจะดำเนินการยังไงบ้างคะ
คือในส่วนของผมนี่เมื่อวานนี้วันที่ 14 เราก็รู้สึกว่าเสียใจ ที่รัฐบาลนี่ เอาทางตำรวจมาล้อมชาวนาอยู่ที่สนามม้านางเลิ้งรถมา3 คันออกหมดเลย แต่กระเจิงหมดเลย
ค่ะ อืมค่ะ
นี่คือปัญหาที่นี้ ชาวนาเขาก็ร้องเรียนมาโดยตลอดว่าเราต้องการข้าวคืน ต้องการเปิดโกดังทุกพื้นที่ในประเทศไทยที่มีอยู่ว่ารัฐบาลทำอะไรอยู่ตอนนี้คือพี่น้องต้องการอยากจะ
ค่ะ
จึงได้มารวมพลกันว่าเราจะต้องต่อสู้หลักนี้
ค่ะ
ว่าเรามันทนไม่ไหวแล้วเมื่อวานนี้ก็ตายอยู่ปทุมฆ่าตัวตายหนีปัญหา
อืมค่ะ
นี่มันเรื่องที่บอกว่าแล้วรัฐบาลจะอยู่ยังไงเมื่อเห็นสภาพที่เห็นเนี่ย
แสดงว่าตอนนี้พี่น้องชาวนาจากภาคอีสานก็ชุมนุมกันอยู่ที่สนามม้านางเลิ้งยังไม่ได้มีแนวทางว่าจะเคลื่อนไหวไปที่ไหนแต่จำนวนของผู้ชุมนุมนี่ลดน้อยลงไหมคะหลังจากมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปเมื่อวานนี้เมื่อวันที่14อะค่ะ
ครับผม
น้อยลงใช่ไหมคะ
คือแนวทางของเรานี่ว่าจะเคลื่อนพลไปที่กระทรวงพาณิชย์เพราะว่าแล้วจะไปให้รัฐมนตรีและก็ปลัดกระทรวงนี่รับทราบในข้อกำหนดว่าเราจะเปิดโกดังทั่วประเทศให้ได้เพื่อ ถ้ารัฐบาลขายข้าวไม่ได้แล้วพวกเกษตรกรเขาจะขายเองนะครับเพราะว่า
อืม
ปัญหาที่หนักๆอยู่ตอนนี้มันมีอยู่สองอย่างของเรื่องคือหนึ่ง
ค่ะ
ตามเรื่องที่หนึ่งเกษตรกรที่ มีใบประทวนแล้วได้สัญญากับทำสัญญากสแล้วพวกนี้เนี่ยมันสามารถบังคับกฎหมายในการฟ้องได้
ค่ะ
บัดนี้เกษตรกรบางกลุ่มนี่มีใบประทวนแล้วแต่ยังไม่ ทำสัญญากับธกสนี่คือเป็นห่วง สองบัดนี้สามเรื่องของการเกษตรกรนำข้าวไปไว้ที่โรงสีแล้วไม่ได้ทั้งใบประทวนไม่ได้ทุกอย่าง
อืมค่ะ
นี่คือปัญหาตรงนี้ในวันที่13หมดอายุแล้วระดับใบประทวนหมด6 เดือนแล้ว
ค่ะแล้วเราจะไปกระทรวงพาณิชย์กันเมื่อไหร่คะคุณสมชาย
อะไรครับผม
เราจะไปที่กระทรวงพาณิชย์กันเมื่อไหร่คะ
กระทรวงพาณิชย์คงจะเป็นวันที่19ครับวันที่19เราจะเคลื่อนพลวันที่19
วันที่19กุมภานี้นะคะค่ะแล้วที่บอกว่าต้องการเปิดโกดังเพื่อตรวจสอบว่ามีข้าวอยู่ไหมนี่เราจะมีวิธีการไหนที่บอกว่าจะตรวจโกดังกันนะคะจะทำยังไงคะ
ครับ คือครั้งแรกนี่เราก็ในการประสานไปยังกระทรวงพาณิชย์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะ ลงเปิดขอให้รัฐบาลสั่งให้อคสเปิดโกดังทุกพื้นที่ที่มีอยู่เอาความจริงมาคุยกันเพราะว่าลงพื้นที่เนี่ย ผมขอคณะของทหารแล้วว่าให้ทหารควบคู่เพื่อความปลอดภัยของแกนนำแต่ละคนทุกจังหวัด
ค่ะ
ทหารท่านกสิทธิ์คงจะตอบรับเป็นบางส่วนแต่ว่าคงจะมีกำลังเพียงพอในการจะคุ้มครอง ของแกนนำเขาลงพื้นที่ในจังหวัด20 จังหวัดภาคอีสานนะครับ
ค่ะ ฉะนั้นว่าวิธีการที่พวกเราพี่น้องสมาคมชาวเกษตรกรไทยนะฮะสมาคมเกษตรกรไทยก็จะเป็นลักษณะของการเจรจาพูดคุยบอกกล่าวดีๆนี่แหละนะคะเพื่อให้รัฐบาลดำเนินการเปิดพื้นที่ให้พวกเราเข้าไปตรวจสอบใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้นะคะเป็นประเด็นที่รัฐบาลเองก็คง หวังว่านะคะคงจะรีบให้คำตอบเพราะว่าเรื่องของการหมดอายุนะคะใบประทวนนี่สำคัญมากๆนะสำหรับพี่น้องชาวนาเพราะว่าแค่ไม่ได้เงินนี่ก็ลำบากอยู่แล้วนะคะถ้าหากว่าหลักฐานที่มีอยู่ในมือมีปัญหาขึ้นมาอีกนะก็จะยิ่งลำบากไปใหญ่เอาละค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้นะคะคุณสมชายทางรายการเองจะติดตามความคืบหน้าการเคลื่อนไหวของพี่น้องชาวนารายงานให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้ทราบเป็นระยะระยะผ่านสื่อไทย PBS ของเรานะคะขอบคุณมากค่ะคุณสมชาย
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะค่ะจากเรื่องของพี่น้องชาวนานะท่านผู้ชมคะเราจะไปติดตามทุกร้อนนะคะมีผู้เสียหายหลายรายค่ะร้องเรียนเข้ามาในรายการสถานีประชาชนนะคะบอกว่ามีบริษัทนะคะ Hybrid Business จำกัดเข้ามาชักชวนให้ผลิต CD นะคะเป็น CD เพลงเทิดพระเกียรติแล้วก็หลอกสมาชิกระดมทุนไปจัดซื้อทองคำโดยทางบริษัทอ้างว่าจะนำทองคำจากท้องพระโรงและจะนำเงินมาปันผลนะคะสุดท้ายพบว่าถูกหลอกล่าสุดนะคะผู้ต้องหาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีจับกุมตัวได้ที่บ้านพักในจังหวัดชลบุรีรายงานจากคุณธิดารัตน์สินปักษานะคะในช่วงหน้าค่ะ